คลิปกระติกว่ายน้ำนะครับ ก่อนหน้านี้นี่มีคำถามครับว่าทำไมกระติกฮะคุณกระติกผู้จัดการของแตงโม ไม่ลงไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ประกอบกับเมื่อวานเนี่ยได้ไปขอขมาคุณแม่ครับแม่ของคุณแตงโมนะครับ ไม่รู้ขอขมาหรือไปเถียงครับนะฮะ แล้วก็มีช็อตหนึ่งที่คุณแม่บอกว่า ก็พูดด้วยความอัดอั้นนะนะบอกว่าทำไมไม่กระโดดลงไปช่วยล่ะ กระติกก็เลยบอกว่าหนูว่ายน้ำไม่เป็นครับตรงนั้นก็เป็นประเด็นที่จะต้องไป ถกเถียงกันเรื่องของมุมมองนะฮะว่า ตกน้ำจริงๆควรโดดลงไปหรือเปล่าแต่เรื่องที่มันเป็นดราม่าก็คือ มันมีคนนะฮะไปขุดคลิปใน ไอ จี ของคุณกระติกนะฮะที่เคย สอนลูกว่ายน้ำนะฮะเป็นท่าทางดำน้ำอ่ามีลูกเนี่ยอยู่บนหลังแล้วก็บอกว่าการว่ายน้ำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิคของคนที่ว่ายน้ำเป็นแล้วก็ว่ายน้ำเก่งมันก็เลยไปหักล้างคำพูดว่าว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะก็ล่าสุดคุณกระติกเขาลบคลิปไปแล้วนะครับ ก็ไปหาดูเองครับเพราะว่าเอามาลงไม่ได้นะฮะเพราะเขาลบไปแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ครับอัปเดตกันนะครับพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับมดมดมด
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะ